ก็สวัสดีทุกคนกันเลยนะครับผมนะตอนนี้ก็กลับมาอยู่ผมกันอีกแล้วนะครับผมนะซึ่งตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันในเกม Minecraft อีกแล้วนะผมนะซึ่งในวันนี้ครับเราก็จะเปิด Lucky Block Doctor Who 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 กันนะครับนะ ฮูเลยยาวขนาดนั้นนะก็วันนี้มาเปิดสู้กันอีกเช่นเคยนะผมนะแต่มาสู้กับ custom NPC กันนะครับซึ่งวันนี้ที่เราสู้คือดากอนก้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 อน นะครับก็เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะเปิดสู้กับดากอนกันนะครับไปก่อนไปเปิดนะผมขออด skin แป๊บหนึ่งนะก็อด skin เลยมารีวิวโปรโมท skin นะก็คืออันนี้คือ skin นักบอลในเกม Fortnite นะซึ่งผมลอกมาจาก Fortnite จะขึ้นภาพไปดูนะครับก็คือตัวละครนี้นั่นเองนะครับก็ค่อนข้างสวยงามนะผมชอบชุด Fortnite มากๆเพราะมันสวยไงนะสวยมากแล้วดูข้างหลังเป็นเลข5นะครับโคตรแจ่มวาดเองนะไม่อยากจะอวดแต่อวดไปแล้วแต่ว่ามีตำหนินิดนึงเห็นหัวป่ะเนี่ย ไอ้แดงๆตรงขวาเนี่ย <laughs> มันโผล่มาได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับก็โอเคโปรโมท skin แล้วช่างแม่งเปิด lucky block เลยดีกว่า lucky block เตอร์โอ้ เผื่อใครไม่รู้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอเคมาในกล่องแรกเลยดีกว่านะครับซึ่งจะได้อะไรกันนะครับซึ่งได้บ๊อบนะสวัสดีครับบ๊อบเอ๋ยมึงเป็นอะไรบ๊อบฮะฮะบ๊อบบอกมึงอะไรเหรอฮะ บ๊อบกูตีไปเข้าเนี่ยฮัลโหลบ๊อบ บ๊อบบอกมึง ตายเลยบ๊อบโอเค โอ้โหบ๊อบแม่งตีแรงมาก กล่องแรกก็โชคร้ายนะกล่องต่อไปฮะ ได้ธนูมาเหมือนมันปาหน้าบ๊อบ โอเค เฮ้ยอันนี้ได้อะไรมาเฮ้ย มันที่ยิงแน่ๆเลยเนี่ย อ้าวไม่ใช่มันที่ผลเด็ก มันคืออะไรวะเนี่ย อ๋อมันมีอันนี้มันที่ขุดเหรอวะ เดี๋ยวผมลองไปขุดก่อนว่าใช่เปล่าวะ มันมีหินแถวนี้ไหมเนี่ย พอเวลาจะเจอหินแม่งก็ไม่มา อ๋อมันคือที่ขุดอันนี้แล้วนี้ล่ะน่าจะเอาหินนะ ใช่ป่ะ เอามันขุดได้หลายอย่างเลยนี่ว่ะแล้วเพิ่งเอามาทำไม อ้าวบ๊อบบ๊อบบ๊อบ อย่าเพิ่งมา โอเคสรุปว่าอันพวกนี้ทำอะไรไม่ได้นะแต่ก็ damage 18ก็ถือว่าแรงใช้ได้อยู่นะ โอเค emerald เอ้ยเดี๋ยวบ๊อบจ๋าโอ้ย จับแม่งลงไปเลยฮะ เฮ้ยบ๊อบมันฉลาดว่ะมันไม่ลงด้วยว่ะ จะลงดีจะลงด้วยน้ำตาอุ้ยมันไม่โง่ว่ะมันไม่โง่มันโง่แล้ว เดี๋ยว บ๊อบลงไปบ๊อบไม่เล่นอย่างนี้บ๊อบอย่าเล่นอย่างนี้บ๊อบสวยบ๊อบบ๊อบมึงอย่าขึ้นมาบ๊อบมึงลงไปโอเค บ๊อบบอกว่าลงไป <laughs> ปิดมันโอเคฮะยังจะโดดอีกเฮ้ย โดดอีกโดดอีกอย่าให้กูเห็นอีกนะฮะ ถังแม่งเลย โอเค มากล่องต่อไปมาผมขอไปกล่องโชคดีแล้วกันเมื่อกี้ไปบวก lucky block มา โอ้โหกล่องบวกนี้ขยันจะไม่ drop โอ้ย what the fuck อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอาตัวเก๋อุ้ยอุ้ยคุยเยอะเยอะมาก <laughs> เดี๋ยวทำช้าๆมันมืดละ พิมพ์ผิดพิมพ์ผิดเดี๋ยวมาไล่กูด้วยเหรอวะเนี่ยเดี๋ยว โอเคครับทำไปเช้าแล้ว what the fuck มันยิงกันเองเฉยเลยอะ ไงวะเนี่ยงงเลยโหนี่ซอมบี้ยักษ์เดี๋ยวอันไหน damage แรงอันนี้ไง โอเคขี้เกียจตีมันตีแล้วมันก็ไม่ได้อะไรเฮ้ยได้อะไรมา ของสร้าง <laughs> craft ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะมันบอกว่าเอาไว้สร้าง สุดยอดสุดยอดครับอันนี้เห็ด เห็ดฉันมีอาหารแล้ว อยากได้ของดีกว่านี้เอ้ยอะไรวะเนี่ย อะ what มันออกมาจากฟ้า ฝนเหรอ เฮ้ย มันเป็นฝนแร่เฮ้ย what the fuck ของดีมากฝนแร่บวกเลยรออะไรเอาบวกไม่ได้ อย่าบอกนะ iron ปลอม มันก็ iron จริงนี่ทำไมมันบวกไม่ได้อ๋อนี่มันบล็อก <laughs> อันนี้มันบล็อกของสร้างดูผิดจบแล้ว ดูผิดดูผิดเออเนี่ยบวกได้ดูผิดดูผิดโทษทีโทษที <laughs> โอเค ทีดึบ มากล่องต่อไปเฮ้ย ซอมบี้ยา ไม่ได้แดกครับ ได้นี้แม่งแล้วเนี่ยโอ้โห damage 22ยิงได้ไหมเนี่ย ยิงทำอะไรไม่ได้เลยครับเนี่ย รู้สึกว่ามันกากนะ กากมาก ตีไม่ตายแล้วผมจะสู้กับ dragon ได้ไหมเนี่ย โอ้โห dragon แม่งยิ่ง damage แรงแล้วก็เลือดเยอะด้วยนะครับเมื่อกี้แม่ง dragon มาตีผมรอบเดียวตายอ่ะ โอ้ยจบละ ของแต่หลังเฮ้ยเราที่ขุดก็ได้หว่าลืมไป แล้วไหนมันขุดเออเนี่ยสำหรับขุด เลิกไล่เราได้แล้วอ้าวตายเหรอหุยมัน drop อะไรด้วย เฮ้ยกางเกงแล้วก็ มันมีแค่นี้เหรอ อ๋อมีแค่กางเกงฮะ กางเกงก็ status ได้อยู่เฮ้ยอะไรวะเนี่ยตกใจหมดเลย <laughs> พื้นของสร้างนะ อันนี้อะไรอ่ะ น่าจะเป็นที่ตีเขาที่ตีนะสิจะเป็นอะไรล่ะ โอเค ต่อไปอะไรฮะ ยังไม่ได้ชุดก่อนเลยได้ชุดก่อนแค่เดียวเองไม่น่าสู้ dragon ได้ dragon น่าจะโหดพอสมควรแล้วอันนี้อีกแล้วซอมบี้น่าจะตีแป๊บเดียวตายฮะเดี๋ยวอะไรแรงอันไหนแรงนี่ไงแรง มาเลยไม่กลัวมึงหรอกตีเบา เดี๋ยวก็ตายเดี๋ยวก็ตาย เรียบร้อยเอาชุดเกราะเจ้ามา เรียบร้อยฮะได้ชุดเกราะจากซอมบี้เยอะเต็มเต็ม เอ้ย diamond ขุดไม่ได้ไหนว่าที่ขุดวะเนี่ยเออนี้แล้วก็บวกเลยฮะ นี่ เรียบร้อย เอาแล้วก็ทิ้ง iron ไปฮะ บวกทิ้งนี้ไปทิ้งนี้ทิ้ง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  ทิ้งให้หมด จึบจึบจึบบวกโอเค มาครับได้อะไร โอ้โหได้ baby ball ทำอะไรไม่ได้เลยเฮ้ยนี่บล็อกอะไรวะเนี่ย ทำอะไรได้ว่ามันบวกได้ไหมเนี่ยไอ้ craft ได้ไหมเนี่ย น่าจะอ๋อข้างบน มี emerald ฮะ เดี๋ยวช่างมันแล้วกัน <laughs> เฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะ กินได้เหรอ อ๋อมันคือผักกินแล้วโดดสูงแล้วก็บวกหัวใจแล้วก็ speed นะ โหได้อยู่เนี่ยอันนี้อีกละอันนี้อีกละ <laughs> damage กังมาก emerald โหนี่มาเป็นครบเซตเลย ของก็ถือว่าโอเคอยู่แต่ว่ามันไม่ได้ของพวกดาบเลยอะ โอ้โห อันนี้ว่างเปล่าแล้วครับ เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ย มันคือบล็อกอาหงังอีหงัง เดี๋ยวดูก่อน craft ไม่ได้เอ้ย craft ได้เป็นแร่ เดี๋ยวแร่มันอย่าเพิ่ง drop มาจากท้องฟ้า เดี๋ยวผมจะไป craft ชุดเกราะกับดาบแน่ผมคิดว่าน่าจะ craft ได้นะ ได้ทองมา What the fuck ปกติไก่มันต้อง drop diamond อู้ อันนี้เยี่ยมเลยฮะ เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย แอปเปิลเราล่ะ อันนี้ไป ว่าไงน้องไก่โอเค NPC ดาบผมว่าดาบไม่ค่อยโอเคอะไรแต่ว่านี้โอเคอยู่ หยิบยืม diamond แป๊บนึงได้ไหม <laughs> เดี๋ยวเอา diamond ก่อนเมื่อกี้ผมจะแลก lucky potion นะเพราะว่ามันดีมากเลย โอเค ปึ๊บ เนี่ยแล้วก็บวกพอเปล่าวะมันใช้เกียร์ว่าจำไม่ได้24อันน่าจะพอนะ ไหนดูซิว่าใช้เกียร์ ใช้11อันเองแลก2ขวดได้ไหมเนี่ยออกมาได้แค่ขวดเดียว มันมีแค่นี้นะโอเคขวดเดียวก็ขวดเดียวจ้ะ ทีเดียวทีเดียว โอเคมากล่องต่อไป เฮ้ยได้ชุดเกราะชุดเกราะมา หมวกมันทำอะไรได้วะเนี่ยใส่หน่อยแล้วกัน อันนี้ชุดเกราะไม่อันนี้กากไปกาก <laughs> อันนี้ดีกว่านี่ไงครบเซตละ ไม่รู้จะดีหรือเปล่าเมื่อกี้ซอมบี้ใส่ครบเซตแล้วตีแป๊บเดียวตายเลย <laughs> diamond เยี่ยม เฮ้ยอะไรอะบล็อกนี้ craft ได้ craft ได้เหรอวะ อ๋อ craft ได้ craft ได้โอเค ผมว่าน่าจะใช้ไม่เยอะหรอกในการ craft อะ โอเค โอ้ยขุดขุดเผยขุด เยี่ยม โอ้ยอันนี้เห็ดซุปเห็ด เฮ้ยชุดเกราะฮะ มันดีกว่าเหรอไม่รู้อะ ผมว่าของไอ้ช้างผมดีกว่า เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย อ๋อยาปลา ลบก่อนเลย100โอ้โห ปึ๊บรัวๆแม่งเลยโอ้โหรัวๆก็อย่างนี้สินะโอ้ยตายแล้ว เดี๋ยว หลบก่อนหลบก่อนเยอะเกินโอ้วิ่งเร็วอะไรล่ะวิ่งเร็วอะไรล่ะฮะอะไรล่ะ ฮะ มาเลยมาเลยต่อให้หมดเลยเนี่ย เรียบร้อยเรียบร้อยตายกันแล้วนาวเอาจริง spider ก็ไม่ได้ฆ่านะอย่าไปทำร้ายมันเลยแต่ทำร้ายก็เนี่ยก็ดีอันตราย อันนี้คนนึงอะไรจ๊ะอะไรจ๊ะเมื่อกี้ไล่กูเหรอไล่กูเหรอ โอเคต่อไปบวก บวกไม่ drop รัวเลยแล้วกัน โอ้ my god ของก็ถือว่าไม่แย่มากนะได้ diamond อยู่ฮะ โอเคมาก็บวกต่อไป นี่ขนาดบวกแล้วเนี่ย ได้แร่ใหม่อีกแล้ว เฮ้ยรองเท้า โอ้โหรองเท้า status อันนี้ดีกว่าทิ้งไปรองเท้าเฮ้ยอันนี้โอ้ที่เสี่ยงโชค อันนี้คืออะไรวะเนี่ยคลี จืดโอ้ my god แร่นี่ผมมีเยอะแล้วอะน่าจะ craft ของได้จริงๆนะเพราะมันให้เรามาด้วย โอเค ผมขอค่าแบบ damage ของผมไม่จะดีมาก diamond โอ้โห ruby ไม่ใช่ diamond ไอ้บ้า อะไรวะเนี่ยของบนฟ้าอีกแล้วอะ โคตรแจ่มนี่ระบบใหม่ระบบ trade ของบนฟ้า อ๋ออ๋อชุดครบเซตฮะ โอเคอันนี้อีกแล้วโอ้โหได้รวดเลย ผมอยากได้พวกดาบบ้างโอ๊ยอุ้ยตกใจโอ้โหเยอะมากโอ้ยเหี้ยตกใจตกใจตกใจ โอ้เยอะมากเลยไม่คือแรกน่ากลัวมาก โอเคฮะก่อนต่อไปโล่ง นี่ก็โล่งอีกแล้วใช่ไหม ชุดก่อนชาร์จฮะ เอ๊ะอันไหนดีกว่าวะ อันนี้หมวกกากไปทิ้งไปฮะ ยังไงนี้ก็ดีกว่ามันเหลือพวกเราก่อนวะ อันนี้ดีกว่านะนี่กากกว่า อันนี้รองเท้ายังไม่มีชาร์จโอเค เกือบแล้วเกือบแล้ว เฮ้ยได้ดาบมาแล้ว damage 35ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่ได้อยู่ได้อยู่ เนี่ยกล่องลงไป อะไรล่ะอันนี้ชิวๆเลยแป๊บเดียวตาย เฮ้ย เหลือ16กล่องสุดท้ายฮะอะไรวะเนี่ย โอ้ อันนี้น่าจะดีกว่านะผมว่าทิ้งเลย ชิบชิบใส่ใส่ งัว เมื่อกี้เหมือนชุดที่ skeleton ใส่นี่หว่า อันนี้ stick โอ้โห stick อันนี้ก็ไม่จะได้ไปมังกรนะ เฮ้ยได้ของขุดมา มันจะขุดดีกว่าเราเนี่ย ไม่มีที่ลองขุดอ่ะ อันนี้ที่พรวนดินแล้ว ทำไปได้วะที่พรวนดินเนี่ย อะไรวะเนี่ย น่าจะยิงได้เปล่าวะอ๋อยิงไม่ได้มันนี่ตีเฉยๆฮะ โอเคแผ่นซีดี What the fuck ไม่ drop ฮะ โอ้ยอะไรวะเนี่ยบล็อกอะไรวะเนี่ย ขุดแป๊บขุดไม่ได้ โอเคขุดได้ละ ทิ้งอันนี้ไปก่อน ไอ้พวกแร่เพิ่งมา ได้เป็นแร่นี้มาครับผมว่าน่าจะดีนะเดี๋ยวค่อยบวก craft ที่หลังแล้วกัน เฮ้ยแร่ดำ เดี๋ยว craft ได้เปล่าเนี่ย craft ไม่ได้นะน่าจะเป็นของสร้าง โอเคกล่องต่อไปครับ ดาบ damage โหสี banana ฉันชอบ banana ชอบเรื่องของแก อย่ายุ่งกับเรา อันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้โห เดี๋ยว damage เราเยอะกว่าเนี่ยดาบเนี่ยเยอะกว่าอีก เฮ้ย baby อีกแล้ว baby เฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ย โอ้โหชัดเลยอันเดียวกันเลยฮะ อันนี้ได้แร่มาเรามีเยอะแล้วหรือเปล่าเรือไม่มีวะอ๋อเพิ่งมี โอเค โอ้ยอันนี้ไม่ใช่ baby แล้วนี่เป็น baby เคลื่อนที่ละโอ๊ต baby อะไรฮะ baby drop อะไรวะเนี่ย drop อันนี้มาฮะไม่ได้ช่วยอะไรเลย หูหัว baby status โหดจังวะ ใส่เลยแล้วกัน โหดมากกล่องซ้ายครับได้อะไรเนี่ย ได้บล็อกของสร้างมาครับ โอ้โหแล้วก็มี police ไอ้ตู้โทรหาตำรวจนะ <laughs> What the fuck ตกใจมังกรมันอยู่นี่แน่วะเนี่ยเราเปิดใกล้ขนาดแล้ววะโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาตไป craft ของแล้วก็ไปจัดของนะแล้วมาเจอกันอีกทีนึงนะครับโอเค โอเคนะครับหลังจากที่ผมว่าแร่ไป craft นะครับก็คงจะได้ชุดเกราะแค่นี้นะเพราะว่าชุดเกราะเนี่ยพอไป craft นะครับจะได้ defense มา26นะถือว่าน่าจะดีกว่านี้นะเพราะว่านี่มัน defense แค่20เองเห็นปะ นะมันน้อยมากเลยนะพอใส่แล้วนี่มันขึ้นเกราะทองเห็นปะเนี่ยเห็นไหมเกราะทองนะโอเคมาตอนนี้ผมพร้อมที่จะไปสู้กันนะครับส่วนดาบนะก็คือแบบเดี๋ยวผม craft ดูแล้วกัน นี่ damage มันน้อยมากครับ11เองดูดิเป็นดาบกากมากดาบมันดีกว่าเยอะเลยนะครับโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปสู้กับบอสเลยดีกว่าครับมาบอส dragon ไม่กลัวหรอกมากินแอปเปิลเลย กินเตอร์เรามี lucky potion เราอย่าไปกลัวมันนะอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว มาเปิดกรงเลย ขุดเร็วมาก มาตึ๊บ ผมเสียมันตีผมตายวะโอ้โห เอ้ยโอ๊ตติดมือด้วยติดมือด้วยโอ้โหโคตรแรงฮัลโหลโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมึนครับมึนผมมึนผมมึน โอ้ยเสียงร้อนเสียงร้อนมึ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 น ไอ้บอสไอ้บอสโอ้ยบอส dragon มึนมึนกอดจะแตกไปนะอ๋อกอดได้อยู่ตอนนี้มึนมากเลยนะเอาบอสตายแล้ว โห โหถือว่าได้อยู่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมมึนผมมึนโอ้ยมึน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 โอ้ยมึนมึนมึน ไอ้มึน game mode แป๊บนึง เดี๋ยว game mode ผิดผิดอีกแล้วพิมพ์ผิดบ่อยจังเลยว่ากู โอเค มึน โอเค โอเคนะเอาเป็นว่าสำหรับการสู้กับบอส dragon วันนี้ก็ สำเร็จลุล่วงมาได้ดีนะไม่ได้แพ้อะไรเลยเพราะว่าขอแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะ โอเคนะ ยังไงสำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าใครชอบนะก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe เพื่อเป็นแรงใจด้วยครับโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับโอเคบ๊ายบายพูดเร็วนิดนึงอยากกลับไปแรป